เอ้ามาทำไมอ่ะ
ดีพี่ ไปถ่ายละครมาดิ
โหหน้าแต่งเต็มมากเลยอ่ะ
เต็มนี่โอ้โหนี่คันไปหมดแล้วเนี่ยแบบอยากล้างหน้าแล้วพี่
คันอะไรนักหนาจะช่วยเกาให้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คันอย่างอื่น
เหรอเอ้ยวันก่อนมีคนเอามาให้อ่ะสบู่ล้างหน้าเดี๋ยวก่อนรูดรูดหยิบสบู่มาให้หน่อย
อันเนี้ย ค่ะ
เออว้าวเขาบอกว่าใช้ดีมากเลยอ่ะมี astaxanthin อยู่ด้วยเขาบอกว่าใช้แล้วแบบว่าแก้แพ้แก้คันแก้สิวแก้อะไรสารพัดเลยอ่ะเฮ้ยแล้วที่สำคัญ ผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติไหนไปลองสิเขาบอกว่าดีสุดๆใช่
พี่ยังไม่ได้ลองเลย
เออลองดู
เออพี่มันนิ่มจริงเลยนะ
เวอร์
มันนิ่มจริงเอาพี่ลองจับเลย
มันสะอาดว่ะหมดเลยอ่ะเครื่องสำอางฉันเอาไว้ใช้เองก้อนหนึ่งดีกว่า
พี่เอาก้อนในห้องน้ำแล้วขอก้อนนี้นะ
ทุเรศอันนี้ของฉัน
อันใหม่ดิ
เอามานี่
อันใหม่สิไม่ได้พี่
เอามานี่เอามานี่ไอ้